อืม <laughs> ชิวๆเลยออมหลัง มอบแล้ว โอ้ยเยอะเพื่อนเชยเยอะ ตุ้มเป็นโกโก้คันไปซะ ลืมกดค้างไม่เป็นไร ตายตายโอเคครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Doyser Channel นะครับต้อนรับขึ้นดูผมอีกครั้งนะครับดอยนะครับ ครับวันนี้ก็อยู่กับการรีวิวแชมเปี้ยนใหม่นะครับอย่าง Nunu and Willump นะฮะนะครับก่อนอื่นมาทำความรู้จักกับ skill ต่างๆของ Nunu กันก่อนดีกว่านะฮะครับมาเริ่มที่ตัว passive ของตัว Nunu นะครับ Nunu นะครับเวลาโจมตีใส่เป้าหมายที่เป็นเป้าหมายสำคัญสำคัญอย่างเช่นพวกฮีโร่นะครับ creep ป่านะครับอะไรพวกนี้ปูมังกรบารอนอะไรอย่างงี้ป้อมอะไรพวกนี้ Nunu จะวิ่งไวขึ้นได้นะครับอ่ะมันจะเป็นเนี้ยเป็นรูปมือขวดเข้ามาจะตีเร็วขึ้นด้วยนะครับอะไรอย่างนี้นะฮะอ่านี่คือ passive ซึ่งมันแจก passive นี้ให้เพื่อนได้หนึ่งคนที่ตีเร็วสุดนะครับอ่าประมาณนี้ก็ไม่มีอะไรมากเป็น passive ช่วยกันฟาร์มวิ่งไล่นิดหน่อยนะเราจะวิ่งเร็วขึ้นนิดหน่อยด้วยมาดูในส่วนของ skill หนึ่งกันบ้างครับ skill หนึ่งของลูลูนะจะทำการกัดเข้าไปนะครับ พอกัดปุ๊บเนี่ยจะทำการรีเลือดนะครับรีเลือดอ่าประมาณนั้นนะครับ damage ก็จะคงที่นะนิดนิดหน่อยหน่อยนะครับ ซึ่งถ้าทำ damage ใส่พวกอ่า creep ป่าเนี่ยมันจะกลายเป็น damage จริงนะครับอ่าประมาณนี้มี damage ค่อนข้าง fix อยู่นะฮะอย่างเช่นเรากัด creep เงี้ยก็จะได้ damage นะฮะเจ็ดร้อยกว่าอะไรอย่างงี้นะครับมันก็ใช้ช่วยในการอ่า last object ได้ดีมากนะสัปดาห์นี้กัดแล้วก็รีเลือดด้วยนะครับในส่วนของท่าหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดเรากัดตอนเลือดเราต่ำกว่าครึ่งหลอดเนี่ยมันจะรีเลือดเพิ่มขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับมันจะรีเยอะขึ้นอีกนะครับก็จะรีเลือดค่อนข้างดีนะสัปดาห์นี้ใช้ช่วยในการฟาร์มป่าได้ดีมากๆนะครับโอเคมาดูในท่าสองกันบ้างครับท่าสองขอเรียกว่าท่าปั้นลูกบอลแล้วกันนะฮะ ท่านี้ครับพอกดเรากดใช้เราจะปั้นลูกบอลขึ้นมานะครับแล้วก็จะเดินยากขึ้นนะครับลูกบอลจะค่อยๆใหญ่ขึ้นนะครับแล้วก็จะมี damage ที่มากขึ้นนะฮะแล้วก็เลี้ยวยากมากขึ้นด้วยนะครับถ้าเกิดเราปั้นบอลมาใหญ่นะก็จะ knock up นานนะครับอ่ะประมาณนี้ damage ก็เพิ่มขึ้นนะประมาณนี้นะครับก็ปั้นเดินไปครับแต่มันจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวายากหน่อยนะครับอ่า อ่าประมาณนี้ ซึ่งเราสามารถปล่อยลูกบอลก่อนถึงระยะได้นะครับในกรณีที่ไม่อยากเดินเข้าไปชนนะมันเสี่ยงนะฮะตอนที่เราชาร์จอยู่เนี่ยอาจจะกันซีซีนะครับอ่ะกันแบบพวกกับว่า อ่า slow อะไรพวกนี้เนาะเนี่ยกดปล่อยบอลก่อนได้ครับบอลมันก็จะไหลไปชนเองนะครับอ่ะอะไรประมาณนี้ถ้าชนโดนก็ยกลอยนะครับอ่ะประมาณนี้สับท่าสองนะไม่มีอะไรมากเป็นท่าเข้า gank เนาะเวลาจะเดินไป gank ก็ปั้นบอลมาก่อนนะครับก็จะช่วยเพิ่มซีซีในการเข้าจับได้ดีมากนะครับ ประมาณนี้ฮะมาดูที่ท่าสามกันบ้างท่าสามเรียกท่าปาน้ำแข็งแล้วกันนะครับตัวนูนูเนี่ยจะปาน้ำแข็งนะครับ อย่างนี้นะก็คือกดค้างนะแล้วก็เลือกทิศทางนะครับมันก็จะปาน้ำแข็งไปเรื่อยๆนะฮะ อะไรอย่างนี้ แล้วยิ่งเราปาโดนเยอะศัตรูก็ยิ่ง slow เยอะนะครับมันจะมีวงวงในเนี่ยวงในมันชนศัตรูนะครับตอนเราปล่อย skill เนี่ยมันทำการล็อกขานะครับ ล็อกขาแบบ snare นะครับล็อกขาได้ปุ๊บยิ่งเราปาโดนเยอะนะครับการล็อกขาก็จะยิ่งนานขึ้นนะสมมติเราปาไม่ปาไม่โดนเลยมันก็จะล็อกขาไม่นานนะครับ เนี่ยมันจะไม่ล็อกขาต้องปาให้โดนนะเพราะงั้นก็คือปาให้โดนเยอะๆก่อนแล้วก็เดินเข้าไปล็อกขานะครับประมาณนี้สำหรับท่าสามนะครับก็เป็นการปาบอลนะฮะอืม slow แล้วก็เดินเข้าไปล็อกขาใกล้ๆนะครับประมาณนี้มาดูส่วนของ ultimate กันบ้าง ultimate ของนูนูนะครับจะกดแล้วจะยืนอยู่นิ่งๆนะครับอ่าละแล้วก็ชาร์จน้ำแข็งนะครับตู้มนะฮะซึ่งยิ่งชาร์จก็จะยิ่งแรงนะครับแล้วก็ใครที่อยู่ในระยะนี้จะวิ่งช้าลงนะครับ slow นะโดน slow เนี่ยมันจะโดน slow ค่อนข้างเยอะนะครับอ่า ประมาณนี้ซึ่งเราถ้าชาร์จเต็มเนี่ย damage มันแรงแบบขี้โม้มากนะครับเดี๋ยวดอย test damage เวลเต็มให้ดูนะฮะอันนี้ไม่มีของเวทเลยนะฮะ แปดร้อย <laughs> อันนี้แบบไม่ได้ออกของ damage อะไรเลยนะมันได้แปดร้อยนะฮะน้องค่อนข้างแรงมากนะแล้วก็สำหรับแท้งอย่างเราเนี่ยแปดร้อยมันก็ค่อนข้างดีมากแล้วนูนูจะเล่น build tank เนาะประมาณนี้แล้วก็เป็น skill ที่ค่อนข้างแรงมากแล้วก็ใช้ได้ดีนะ combo ที่ดีก็น่าจะมีเยอะนะครับโอเคมาดูในส่วนของ combo กันบ้างว่าเล่นยังไงนะครับส่วนใหญ่นะครับเวลาจะเล่นนะครับนูนูเวลาเข้า gank เนาะก็จะเริ่มด้วยการปั้นบอลนะครับอ่ะสมมติปั้นบอลชนโดนนะครับกัดก่อนทีนึงครับปาหิมะนะครับแล้วก็ล็อกขาเขานะครับแล้วก็เดินต่อ นะครับเล่นอยู่แค่นี้นะครับสมมุติว่าไม่มี ulti นะก็คือจะปั้นบอลมานะครับยังไงก็ได้นะครับ ชนนะครับกัดก่อนทีนึงตีนะแล้วก็ ปานะครับ อ่ะประมาณนี้ก็ล็อกขาอ่ะ ทีนี้ถ้าเราอยากจะทำ combo ให้เราแบบครบเครื่องถูกไหมก็จะมี ulti เข้ามาเพิ่มนะครับก็จะกลายเป็นปั้นบอลมาก่อนนะครับ อ่ะพอปั้นมาปุ๊บนะครับก็ ชนนะก็กัดทีนึงครับปาปาบอลนะครับ แล้วก็ล็อกขาแล้ว ulti นะครับ ระหว่างนี้ถ้าเห็นว่าศัตรูกำลังจะออกนอกวงเนี่ยให้กด ulti cancel เลยนะครับก็คือแบบเห็นว่าศัตรูอยู่ในขอบวงอะไรเงี้ยแบบเขาจะออกกดก่อนก็ได้นะครับคือเน้นทำ damage ดีกว่าไม่จำเป็นต้องเน้นทำ slow ทำ slow ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะครับซึ่งไอตัว ulti เรามาใช้คู่แฟดไม่ได้นะครับมันไม่ได้มันไม่ได้มี combo อะไรอย่างนั้นนะฮะ หลักๆเนี่ยจริงๆบางครั้งในการปั้นบอลให้โดนเนี่ยไม่ค่อยง่ายเท่าไหร่นะคือบอลมันเดินช้าคือกว่าจะมาถึงศัตรูมันก็มีทั้งแฟดมี skill mobility อะไรเงี้ยก็จะหลบไปได้นะแต่ว่าหลักๆเนี่ยพยายามปั้นบอลไปเพื่อให้เขาแบบต้องใช้ skill หนีบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็ปล่อยบอลแล้วก็กัดเลยนะแล้วก็ปาหิมะแล้วล็อกขาเขาให้ได้นะ โอกาสที่เพื่อนเราจะ gank ได้จะสูงมากเพราะเรามีล็อกขานะหนึ่งอันนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเขาหันมาสู้นะเพื่อน ulti สู้เนี่ยยังไง damage เราแรงกว่าแล้วนะชาร์จเนี่ยเพราะศัตรูมันอยู่ในระยะนี้ก็ slow หนักมากนะแล้วก็ damage เราค่อนข้างดีนะครับประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับการแนะนำ skill ของนูนูนะครับไปดูในการรีวิวกันเลยดีกว่านะสำหรับนูนูนะครับมาครับมาสู่การรีวิวกันต่อนะสำหรับนูนูนะฮะ เนี่ย เป็นตัวละครที่น่ารักมากเลยนะ ดีไซน์ skin นะมาเป็นซัลลี่เลย
Minions have spawned. On my way.
ไม่มีคนช่วยเลยเหงานะไม่เป็นไร นะฮะ
First blood.
อะไรวะเนี่ย
Enemy slain.
ใส่กันแล้ว ไม่ได้ฝากมาแล้วพี่ มัวแต่ไฟกันอยู่ เราได้ซิกก่อนนะ
On my way.
ก็ได้ฟาร์มตัวเดียวมั้งแล้วก็ต้องไป ตีปูแล้วมั้งเนี่ย ไปปูขึ้นแล้ว อัพสามก่อนแล้วกันน่าจะดึงระยะง่ายกว่า โอ้ได้ปูสองด้านเลยวะ ขอดูเลนก้าบ้างนะเลนก้า ไม่ได้ฮะ จนจนฟาร์มก่อนเดี๋ยว แล้วก็ buff ใหญ่กันนะบู buff อะไร ถ้าจะเดินแก๊ง ไหนฮะ ไม่ได้ช่วยอะไรเท่าไหร่
Bottom turret is under attack. On my way. Your team has slain Rift Herald.
เอ๊ะได้รีบก่อนละ ทันไหม
Top turret is under attack.
หยิบตีบ้านอยู่
Your team has slain the dragon.
ตุ้ม
Slain. Enemy slain. Ally slain. Enemy double kill. Ally slain.
วิ่งเร็ว เดี๋ยวเต็มเกมตึงอยู่ เดี๋ยวว้าไปเอาเกาะไฟกันนะน่าจะฟาร์มไวขึ้นนะคิดว่า
First turret destroyed.
มาสแกนมาด้วย ปั้นบอลปั้นบอล <laughs> ตัวมันดูน่ารักเห็นนะ แต่ถ้าปั้นบอลมันเบาเบา เราไหวไหมเนี่ยสองหนึ่ง นูนูคุง
Bottom turret is under attack. Turret lost. You have slain an enemy.
<laughs> โอ เค ชาร์จอ่ะ ได้อยู่ได้อยู่ สองหนึ่งยังไหวอยู่ อันติเราอย่างโหด
Enemy turret destroyed.
แล้วก็ตัวแตกไง เอาเอาเอาโอ้โห แฟดหมดเลย กำลังจะสวยแล้วเมื่อกี้สาดปั้นบอลไปแต่ไกล
Enemy slain.
โอ้ ไม่ไม่ไม่โอ้โหเราไปไม่ทันปะเนี่ยทันปะเฮโซ
Killing spree.
โชเยอะเพื่อนเชยเยอะ ตุ้มเป็นโกโก้คันไปซะ
Page. You have slain an enemy.
ลืมกดค้างไม่เป็นไร ตายตาย
You are on a killing spree.
เย้มา
Shut down. Ace.
ลืมปลาหิมะเมื่อกี้แต่ถือว่าเก็บสวยอยู่เรารู้สึกว่าตัวเราแอบเข้ามาในไฟที่หลังแอบดุอยู่นะ อันนี้เอาเท้ากัน ซี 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 เยอะมากเลย เป็นไลเชสกอรี่นะ
Enemy turret destroyed.
พอวิ่งไวขึ้นมันก็จะปั้นหิมะง่ายขึ้นนะลูกใหญ่ขึ้นด้วย แต่ลูกแค่นี้ใหญ่สุดละ <laughs> หน้าตาน่ารักจังวะนะ
Attack the dragon.
ก่อนเต็มก่อน ตอนนี้มันจะข้อเสียของนูนูคือมันต้องหามุมเข้าดีๆอะ เข้าผิดมุมแล้วมันไอ้นี่อะให้เขาล่อปะเนี่ยเขาไม่ล่อเราได้เนี่ย โอ้ โอ้ขา อาชาร์จ ลาช็อต
Killing spree.
<laughs> น้องคอมโบครับไม่มีอะไรมากล็อกขาให้ได้กัน แล้วก็ <laughs> ติดดูไปเลย ทนบอลเนี่ยได้ก็ดีนะไม่ได้ก็ไม่ได้เสียหายมาก
Rampage.
โอ้ ตุยจะตุยโอ้โหลวกลวกลวก
Slain.
แต่ไฟลุก
Been slain.
โดนไฟลวกตายอะดิ
Unstoppable. Shut down.
สกิลเปิดสวยแล้วนะ ตานี้เวทเยอะมากเลยนะเวทกับตัวสองสามตัวเอากันเวทก่อนดีกว่าแต่ว่า นี่แล้วกัน Force of Nature แล้วกัน
Slain. Shut down.
น่าจะทำให้เราวิ่งไวขึ้น ปั้นบอลอีกแล้ว <laughs> ปามไวเนี่ยเวลามีปลาหิมะเนี่ย กัดได้ทีละเก้าร้อยแปดสิบนะ เป็นตัวที่ last object เก่งนะตัวเนี้ยนูนูเพราะเนื่องจากมันแบบ damage จริงไงตอนมันกัดอะ บวกกับพันไอตัวของ smite เนี่ย last ง่ายสุดๆนะครับ เราจะฆ่าเลนก้าคนเดียวไหวปะวะ ไปฮะ
Enemy killing spree. Enemy double kill.
อืม
Enemy rampage. You have slain an enemy.
<laughs> ชิวๆเลย
Ally slain.
วิ่งไวมากปั้นบอลมาแต่ไกล
Dominating.
หนีอะ
Double kill. Godlike.
ปั้นบอลมา แล้วตัวมันปั่นดีนะ <laughs> แต่หลังเนี่ยมันต้องใช้แบบคอมโบล็อกขาแล้วค่อย ไอ้นี่ ค่อยก่อนติ ของก็มีแล้ว เฮ้ยแฟดออกเลยวะ มังกรลมจะเกิด สะท้อนมา ตอนนี้วิ่งอย่างไว เฮ้ยเพื่อนบวกกันแล้วโอ้เขาสวยด้วย ตุยหมดเลยไหมเนี่ย หายไปก่อนสองตัวเราไงสามห้าปะลุยลุย
Top turret is under attack. Legendary.
วิ่งไฟลุกมาเลย
Turret lost.
ยังเหนียวอยู่ ไม่เสียแรงที่ออกแท้ง
Kill.
คือเราเข้าไปรับเท้าให้ก่อนเนี่ย น่าจะได้แค่นี้งานเรา แต่ตัวเราตัวมันตัวซ้อนจังหวะสองโหดกว่านะโหดกว่าแบบเปิดเมื่อกี้เปิดเมื่อกี้มันแบบว่า
Slain the dragon.
มันได้แค่เปิดแล้วต้องวิ่งออกแหละ
Turret destroyed.
มันแทงได้ไม่ได้มันหลายตัวกัน
Top turret is under attack.
ไหนวะ สองตัวนี้อาจจะอาจจะไว โมะ
Enemy slain. Double kill.
ผ่านแล้วโอ้โห
Enemy slain.
มาหายไฟลุกเออ
Kill.
ตุยเย่เลยตอนนี้เวทเวทเยอะนะ
Ally slain.
โดนเวทไปเน้นๆเลยว่ะโดนจีนยิงไปนิดเดียว เดี๋ยวนะต้องออกกันเวทอีกชิ้นนะวิเศษก็น่าจะดีนะ ตอนนี้เราฆ่าไปห้าสิบสี่นะ คือเป็นตัวที่ assist เก่งนะแต่ว่ามันแบบชงให้เพื่อนดีนะแหละ คือเมื่อก่อนนูนูมันจะมีปัญหาเรื่องปลาหิมะไม่ค่อยถึงไงตอน patch ไอ เวอร์ชันแบบเก่าอ่ะพอมัน rework มามันปลาหิมะไกลนะแต่มีท่าเข้าค่อนข้างเยอะนะไม่ได้มีดีแค่วิ่งไวเมื่อก่อนมันจะมีดีที่วิ่งไว
Legendary.
เอาวะมะเร็งเราเกิดแล้ววะ ชน มันเรียวยากจริง ที่มันปล่อยลูกบอลก่อนได้นะ
Enemy slain.
ตีบอลลอนไหม
Attack Baron.
ไม่มีคนมา
Your team has slain Baron Nashor.
มีคอมโบรัดบอลลอนของตัวเองนะครับกลางเวทอีกรอบเราต้องกันเวทเยอะๆหน่อยตอนนี้ เวทแรงเหลือเกินไปครับอ้อมหลัง <laughs> มอบแล้ว
Have slain an enemy. Enemy turret destroyed. Enemy turret destroyed.
นี่ไปตรงนั้น
Ally slain. Enemy slain. Retreat from the Elder Dragon. Your team has slain the Elder Dragon.
เจของฟูละแน่นๆนะตาเนี้ยกันเวทก็แน่นเกาะก็แน่นแล้วก็ตายยากแบบหนึบหนับไปเลยกลิ่นมันน่าตายมากเลยนะ
Legendary. Ally slain. Turret, turret is under attack.
<laughs>
Enemy slain.
ไปแล้วหนึ่งไปครับปั้นบอลอ่าปาบอลอัดกำแพง
Inhibitor turret is under attack. Enemy slain. Double kill. Turret lost.
<laughs> เรียบร้อย ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับการรีวิวนะ
Victory!
Nunu นะฮะใช้ได้นะ damage ทำไป หมื่นเก้าพัน นะฮะครับก็เป็นยังไงบ้างครับสำหรับการรีวิว Nunu ในวันนี้นะก็ถือเป็นตัวหนึ่งเลยที่ค่อนข้างปวดนะในตำแหน่งของ jungle นะเรามองว่า Nunu เนี่ยเป็นป่าที่ไม่ค่อยหวือหวามากนะแต่ว่ามีความสามารถในการเก็บ object ที่สูงมากนะมันตัวมีความสามารถในการอ่า last object นะกัด object แล้วโอกาส last สูงมันกัด damage จริงก็เก้าร้อยแล้วกดบวกพร้อมผนึกเนี่ยยังไงก็ประมาณ สองพัน ได้นะ last ได้แทบทุกตัวเลยถ้าเกิดเขามีเลือดมากพอนะครับอะไรอย่างนี้จังหวะการเข้า gank ค่อนข้างง่ายนะแบบว่าปลาปลาหิมะล็อกขานะครับ ถ้าเขาสู้ก็หันมากด ulti สวนโอกาสที่มันจะชนะก็สูงมากนะครับอะไรอย่างนี้มีท่ารีเลือดนะฟาร์มง่ายนะฮะดอสนูนูเป็นตัวเอ่อ jungle ที่เล่นง่ายมากเลยนะดอยลองเล่นครั้งแรกก็รู้สึกว่ามันเล่นไม่ยากนะแล้วก็แบบจังหวะเข้า gank ไม่งงนะเข้า gank ง่ายนะครับยิ่งเราพอได้แบบพวก Dead Man's Plate หรือของวิ่งไวมันเนี่ยการปั้นบอลมันก็ปั้นไม่ยากนะปั้นแป๊บเดียวก็ลูกใหญ่แล้วอะไรอย่างงี้ครับดอยมองว่าน่าสนใจมากเป็นป่าที่เล่นง่ายนะแต่ข้อเสียคืออาจจะแบบไม่ค่อยหวือหวาเท่าไหร่มันทำ make play ได้ไม่ค่อยเยอะนะมันตัวมันแบบว่าเน้นแบบทำจังหวะ for team นะเก็บ object มากกว่าสำหรับนูนูนะก็เป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจเหมือนกันนะสำหรับ patch นี้นะครับครับก็ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะช่วยกำลังใจคนทำคลิปมากเลยนะฮะจะมีคลิปอะไรต่อไปนั้นก็ฝากตามด้วยนะครับวันนี้ผมก็แค่นี้แหละครับสวัสดีครับแล้วเจอกัน